เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเก็บฟักทองนะคะ
ฟักทองไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Mookki Diary Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Conklin
ชมน่ารักทุกรูปเลยนะ
Farm ก็คือเป็นฟาร์มที่เก็บ ฟักทองทีนี้มันก็จะเข้าสู่เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเทศกาล ฮาโลวีน ซึ่งคนที่นี่เขาก็จะเก็บฟักทองกัน แล้วก็เอาไป decorate ที่ บ้านนะคะ คือจะมีฟักทองที่บ้าน มีรูปแบบใบไม้ ร่วง ใบไม้เปลี่ยนสีติดไว้ที่ประตูหน้าบ้าน หรือว่าจะมีฟักทองอย่างเงี้ย วางไว้ที่หน้าประตูบ้านนะคะ เพราะต่อไปจะเป็นฮาโลวีน โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเก็บฟักทองนะคะ ไปกันเลย
เราก็อยู่กันที่ฟาร์ม ก็คือดูอยู่แบบ ฟักทองไม่ค่อยให้ความร่วมมือ แมท
เราจะถ่าย
เก็บมา1 ชั่วโมงค่ะได้1 ลูก แต่ลูกเขา
นี่นะคะกำลังคิดกันอยู่ว่า อีฟักทองนี้มันต้องเป็นโรคแน่เลยอ่ะทุกคนดูดิ มันมีอะไรตะปุ่มตะป่ำขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนั้นจะเป็นแบบ หลายๆสีนะคะ นี่ เห็นแบบนี้มันหนักมากเลยนะมันโคตรหนักเลยนะ
ลูกนี้พอได้อยู่ลูกนี้ก็หนักแต่ว่า นี่ลูกนี้ดีกว่า
ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ลูกนี้หนัก <laughs> ลูกนี้หนักอะหนัก
คิดว่าประมาณกิโล
ประมาณแบบ หนักเท่าเด็กอะประมาณสัก9 ถึง 10 โล
แต่พี่พินอ่ะ ดูมันหนักมันใหญ่เท่าแบบว่าขาพี่พินเลยนะเอาจริง ตอนนี้เราก็ได้กันมาแล้วนะคะ3
Okay.
ลูกนะคะ ก็คือคนละลูกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเพ้นกันเนาะมันกินได้นะไอเนี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครกินกันหรอก ส่วนใหญ่เขาก็ไปประดับบ้านกัน นี่นะ ลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วก็มีหลายแบบหลากหลาย เป็นแบบเล็กๆ อย่างนี้ก็มีขนาดมือ แล้วก็ตอนนี้ซื้อฟักทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วได้ลูกเล็กมาด้วยอ่ะ น่ารักเลย ดูดิ เออ แล้วก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ